สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับพวกเราช่องอย่าไปหยอง Channel
โยและนี่คือเสียงจากเด็กวัดแข็งแรงเหมือนกับมึง
เอาทุกคนวันนี้เรามีเกมมาให้พวกน้องๆเล่นนะทุกคนก็คือชื่อเกมว่า
ใบอะไรวะ
ชื่อเกมว่า
ลูกโป่งน้ำ
กูพูดเองดีแล้ว ทุกคนวันนี้เราจะพาน้องๆเล่นเกมใบ้คำกันทุกคนซึ่งกติกามีดังนี้ ตอนนี้เราแบ่งทีมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งจะมีทีมชายก็มี
โจ้กับลาก
แล้วทีมผู้หญิงก็จะเป็น
ยุรีกับน้องเดือน
ยุรีกับน้องเดือนนะครับซึ่งตัวเคนเองจะเป็นพิธีกรให้น้องๆเขาเล่นกันวันนี้รอดแล้วไงไม่โดนลงโทษเองนะทุกคนไปเดี๋ยวเราไปเล่นเกมกันเลยไปทุกคน
A few minutes later.
วันนี้เราก็จะแข่งทั้งหมด 2 รอบทุกคนรอบแรกจะอยู่ในหมวดของอาชีพทุกคนถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันใน 3 2 1 ไป เริ่ม
หิวใช่ไหมวะ
อันนี้ตัวอะไรคะเด็ก
ๆครู
อะไรชื่อเต็มๆมาก ชื่อเต็มเต็มค่ะพี่โย
ถูกต้อง
มึงอยากไปไหนด้อ
ทหาร นักร้อง
วันนี้แม่ยูอยากให้พี่เคนทำอะไรนะ ร้อนร้อนร้อน
เปิดแอร์
โอ๊ย ร้อนอ่ะนั่งไม่รู้เรื่องอะไร
เร็ว
อากาศมันร้อนพี่ยูอยากให้พี่เคนทำอะไรนะ
หนังในตำนานไหนเดือน
ไม่เล็กนะครับ
นักแสดง
พี่เคนน่ะร้อนพี่ยูร้อนพี่ยูอยากให้พี่เคนทำอะไรในบ้านนะ
กูร้อนกูต้องนวดนะ นวดหน่อยค่ะเค
นวดหน่อยค่ะ
แข็งไงนวดหลังไง
โอ๊ยคือไม่ใช่
ข้ามได้นะข้ามได้นะ
ร้อนนวดหน่อยค่ะร้อนหนูร้อน
1 นาที
อาชีพอะไร
แดนเซอร์
อะไรนะ
นางแบบ
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
พัดหนึ่งพัดสอง
ทหาร
ไอ้รออยู่นี้อยู่นี้ ไอ้รอนี่อยู่นี้
ทหารบก
10 วิสุดท้าย
ฉีดยาฉีดยา
หมอ
อะไรอีกอย่าง
คุณหมอ
ไม่ใช่
กูหยุดเวลาหมดเวลาหมดเวลา
ที่เรา
แล้วมาหมดตอนอะไรโจ้
มาหมดตอนเรา
ทุกคนตอนนี้ก็หมดรอบแรกกันไปแล้วทีมที่ชนะได้แก่ทีมฝั่งผู้หญิงคือน้องเดือนกับพี่ลี
ไอ้เดือนอะมันใบจ๋า เวลาลากมาถึงกู
มาทำ
อะไรนะอะไรนะถ้าเกิดอยากให้เป็นอะไรนะอยากให้ทำอะไรนะ
ร้อน
ร้อนต้องนวด
ร้อนต้องนวดนะเค
จริงๆมันคืออะไร จริงๆมันคืออะไร
ช่างแอร์
หนังในตำนานไง
เอาทุกคนรอบแรกนะครับเราได้ผู้ชนะผู้แพ้ก็คือทีมชนะก็คือยุรีกับน้องเดือนเราอยากรู้ความรู้สึกของทีมผู้แพ้มั่งเป็นยังไงมั่งน้องโจ้น้องรัก
ไม่ยุติธรรม
ไม่ยุติธรรมเลยอ่ะ
มันไม่ยุติธรรมเพราะว่าอะไร
นั่งปุ๊บโดนปั๊บเลย
โดนปั๊บเลย
มันกินเวลาเกินไปใช่ไหม
ระวัง ระวังแขน
ก็มันไปช้าอยู่ที่ช่างแอร์ในตำนานนะ
ก็ไปนวดอยู่
แล้วเราไปอะไรไปนวดเหรอ
ไปนวดเลยเขานวดน้ำแข็งกันไงไม่เคยเห็นหรอมันร้อนเลยนวดอ่ะ
ไปนวดอยู่
สภาพทุกคนเราไปเริ่มรอบ2กันดีกว่าจะอยู่กันในโหมดอาหารนะทุกคนเดี๋ยวเราไปเตรียมอุปกรณ์รอบ2กันก่อน ตอนนี้เรามาถึงรอบที่2นะทุกคนเป็นหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องอาหารเราจะสลับคนทายกับคนใบ้กันกับรอบที่แล้วนะทุกคนจะมีการเพิ่มเวลาจาก1นาทีครึ่งเป็น3นาทีเราจะเริ่มภายใน3
Okay.
2 1ไปกันเลยเริ่ม
แกงที่มึงชอบกินกับขนมจีนนะ
แกงเขียวหวาน
ถูกต้อง
ไป
เดี๋ยวยังไม่จบยังไม่หมด
ยัง ไม่ถูกยังไม่หมดยังไม่หมด
เอา
เอา
เขียวหวานอะไรเขียวหวานอะไร
เขียวหวานไก่
ฟ้า อยู่ในน้ำ
ปลา
เออ
ปลาอะไรวะ
ปลาที่มันดิ้น
ปลาดุก
เออ
ปลาดุกอะไรปลาดุกสับ
คำหลับเอ้ยละ
เปล่า
เฝ้า
ว้าว
ไป
คำใหม่คำใหม่ดิ
คำใหม่คำใหม่เลยคำ
เอาทำไม
ใหม่
อยู่ในน้ำ
ปลา
ที่เราไปกินร้านอาหารน่ะปลาอะไร
ปลาทะเล
กินแต่อาหารทะเล
ปลาทะเล
ข้ามขอข้ามขอข้ามยากจัง
กูว่าไม่ได้ใบหรอกวันนี้
ไม่ได้ไปแล้วก็ตกที่กู ป้าทำไมป้าทำไมก่อน ลูกโป่งตกที่กูนี่ ข้ามไหม
ข้าม
ข้ามเถอะ
เหลือเวลา2 นาที
คำหนึ่งก็ไม่มีใบเลยเหรอ
เหลือเวลา 2 นาที
มันยากอ่ะโห
เอ้า
สี่แยก
แยกไฟแดง
เออคำว่าไฟแดงแล้วก็อะไรที่เราปลูก ที่ปลูกอะไร
ไฟแดงผักผักบุ้งไฟแดง
ไม่ใช่อีกอันหนึ่งผักอีกอันหนึ่ง
ไปฟัง
ผักคะน้าไฟแดง
อีกอันหนึ่ง
อะไรอยู่วะที่พี่
อีกอันหนึ่ง
จะรู้ไหมเนี่ย
อีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่งอะไรไฟแดงอ่ะผักอะไรไฟแดงอ่ะ
อะไร ไฟแดง ผักบุ้งไฟแดง
ไม่ใช่ ผักอะไร
ไม่เอาได้ไหม
เออค่ะ
1 นาที
ทำเยอะแล้วนะ
1 นาทีครึ่งแล้วอ่ะ
หนึ่งนาทีครึ่ง
แม่ไก่ไก่ต้องมีไก่ต้องมี
ไก่ ปีก
เออรู้แล้วมีปีกอะรู้
ขา
มีอะไร
ไข่ ไข่ต้ม
ไม่ใช่อีกอันหนึ่งที่ทอด
ไข่พะโล้ที่ทอดอ่ะไข่ทอด
ไม่ใช่ เออไข่เจียว
ไข่เจียวอะไร
แล้วก็ บีบอะบีบอะ
เหลือเวลาอีก1 นาที
บีบเขาเรียกว่าอะไรนะ
สอดไข่สอด
อีกอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่ง
ทิม
ไม่ใช่อีกอย่างหนึ่ง
จิ้ม
จิ้ม
อีกอย่างหนึ่ง บีบเข้าไปอะ
ไม่มีอะไร
บีบเข้าไปอะ
นอกจากบีบเลยเหรอ
ยัด
เออยัดอะไร
ไข่เจียวยัดไส้
กูแน่แล้ว
เหลือเวลาอีก30 วินาที
เอาผ่านหมดเวลา
ที่อยู่ใน
เอาผ่าน
พัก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 
ผักไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
ฮะ
ทำไม
ทำไม
ถ้ามีคำว่าผัดดิ
อ๋อจริงเหรอ
มึงอย่าชาตา ริว
ที่ในกระทะผัด
ของดีสระบุรี
เขาเรียกอะไรนะ
เฮ้ยจะไปไปให้เขา
เหลือเวลา 22 วินาที
ไอ้ไรวะ
ของดีสระบุรี
ของที่สระบุรีอ่ะผัด
คอ กะลี กะลีผัดผงกะลี
เหลือเวลา10 วินาที
10 วินาที10 วินาที
ในคลอง มีอะไร
จ้า น้ำ
แล้วต้นนั้นต้นอะไรสีเขียวๆ
ต้นกล้วยน้ำกล้วย
น้ำอะไรน้ำอะไร
น้ำหันน้ำหันน้ำหัน
น้ำอะไร
น้ำคลอง
หมดเวลา
น้ำพริกกะปิ
อ้าว
อยากต้นพริกอ่ะต้นพริกอ่ะ
อะไรที่เขียว
กูชนะครับ
ตอนนี้เราก็ได้ผู้แพ้ผู้ชนะในรอบที่2นั่นก็คือ
โซ่ลา เฮ้ย
ทีมผู้ชนะก็คือน้องโจ้กับน้องลักไงเอาคืนทีมผู้หญิงไปได้ทุกคนเป็นยังไงบ้างได้ชนะเอาคืน
ก็สะใจดีนะ
สะใจดีนะ
ยุติธรรมแล้ว
ยุติธรรมแล้วก็คือ
ก็ฉลาดอะครับ
ฝั่งนี้ดูสภาพ เบาๆทุกคนไม่เท่าโจ้รอบแรกเดี๋ยวตัดภาพไปดูโจ้รอบแรกนะเต็มหัว
เอาเราเสมอเราไม่เอาอีกเกมหนึ่งเหรอต้องมีประชันดิ ต้อง
เอา
2 นาที
มีคนเรียบร้องขอเกมตัดสินเล่นไหม มาทุกคนเรามาเริ่มในรอบตัดสินเนื่องจากมีผู้เล่น request มาว่ามันต้องมีคนแพ้คนชนะทุกคนซึ่งรอบนี้จะแข่งกันใน3นาทีเหมือนเดิมแต่ว่าเราจะเอาหมวดทั้ง2หมวดมาคะรวมกันทุกคนไปเราไปเล่นในรอบสุดท้ายกันไปทุกคนรอบสุดท้ายเราจะเริ่มกันใน3 2 1 เริ่ม
อันนี้
หมู
เท่า
ปู
บ้านเรา
หมูหยอง
ก็ใหญ่ด้วยดิแบบว่า
อย่านั่งแล้ว ขี้เสือกอ่ะขี้เสือกอ่ะ อาชีพขี้เสือกอ่ะ
กิน
แบบว่าอุ้ย
ผ่านได้นะผ่านได้นะ
การ์ตูนอ่ะการ์ตูนอ่ะ
แบบอีนู่นทำอะไรวะอีบ้านนี้มันทำอะไรวะมึงไปดูดิอะไรอย่างเงี้ยการ์ตูนเลยการ์ตูนการ์ตูน
ถ้ามันบอกการ์ตูนจบ
โดเรมอนซะแล้ว
อะไรไม่อะไรอ่ะ
ทำได้ทำได้
มึงไม่ทำท่าล่ะมึงไม่ทำท่ากันล่ะ
มันตูนอะไร
บอกโคนันก็แล้ว
โอ้เราอย่าบอกให้ดิ
ไอเนี่ย ที่มันเป็นเส้นเส้นนะเส้นเส้นน้ำสีชมพูอ่ะอาหาร
เย็นตาโฟ
นี่ไอ้รอดนี่
เสื้อ
ไม่ใช่ลบไอ้ตัวข้างบนออก
เหลือเวลาอีก 2 นาที
ตัวข้างบน
ลบ พยัญชนะข้างบนออก
แฮ่
เออแฮ่
เสือ เสือ เสือร้องไห้
เจ็บไหม
หมดก็ได้ก็ได้
เฮ้ยทำหนูทำอาชีพอะไร
อินฟูไง
ไม่ใช่อีกอย่างหนึ่งที่หนูจะเป็น
นักรีวิว
ไม่ใช่ อะไร
นักเรียน
ไม่ใช่ แบบว่า
ดารา
ดาราต้องเข้ากับดารา
ดารานักแสดง
อ้าว
เร็วดิ
เร็วเร็ว
เป็นน้ำที่ดำ
ฮัลโหล
ไอ้ด้อไอ้ด้อใส่ด้อ
ฮัลโหลไข่
เอาข้างหน้า
ไข่พะโล้
เหลือเวลาอีก30 วินาที
30 วินาที
อ้าว
เอา
ฟ้าฟ้าฟ้า
เอา
โอ๊ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา
โดนแน่
โดนแน่
20 วินาที
โดนแน่พูดเดียว
โดนแน่
อ้าวในตลาดสดอ่ะเขาเรียกอาชีพอะไร
แม่ค้า
เร็วเร็ว
เหลือเวลาอีก 10 วินาที
10 วินาที
10 วินาที
ไอ้ด้ออยู่ในคลอง
ตอนนี้
น้ำปลา ตำน้ำพริก
น้ำพริกอะไร
น้ำพริกแมงดาน้ำ
วันเรา
หมดเวลาก่อน
หมดเวลาก่อนแล้ว
กูก็ตำ
มาทำการลงโทษกันนะทุกคนทำการลงโทษคนแพ้เอาเริ่มเลย
เดือด เยี่ยนี่ กูก็ตำอย่างเงี้ยตั้งนาน
เอาทุกคนเราได้ผู้แพ้ผู้ชนะรอบนี้รอบสุดท้ายตัดสินก็คือทีมน้องยุรีกับน้องเดือนเนี่ย ผู้ชนะกับผู้แพ้เราก็ได้กันแล้วทีมผู้หญิงได้ทั้งหมด2คะแนนทีมผู้ชายได้แค่1คะแนนเลยต้องแพ้ไปในเกมนี้ไปทุกคนสำหรับวันนี้นะครับก็จบกันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องอย่าไปหยอง Channel ด้วยนะทุกคนสำหรับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
กูไม่ได้เล่น
คิดว่าจะเลิกเหรอไม่ได้เล่น